มีความรู้สึกวิ่งง่ายขึ้นนะแล้วก็ สัมผัสแรกก็คือความแบบตอบสนองที่ดีขึ้นจริงๆนะครับทำรอบขาได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวลองวิ่งไปเรื่อยๆก่อน
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ผมสาครับ
เนะค่ะ
วันนี้เรามารีวิวรองเท้าใหม่ Nike Pegasus สี่สิบเอ็ด ครับ
เย้
ก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนใหม่กันมาหมดเลยนะครับสำหรับ Design ของตัว Pegasus สี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นปีที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะคุณเนะตอนนี้เนี่ยเราเดินทางกันมาไกลมาก เป็นวิวัฒนาการที่แบบค่อยๆทำมากันเรื่อยๆใช่ไหมครับ ปีนี้มีไฮไลท์อะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็จะมีจุดเด่นตรงไหนบ้างนะฮะ จะมาค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า motto ของเราในปีนี้คืออะไรคุณเนะ
Don't waste your energy.
เย้ แปลว่าอะไรครับ ขั้นแรกเลยนะ หนึ่งเลยก็คือในเรื่องของ Energy return
อืม
ที่ดีขึ้นจากตัวของโฟมตัวเดิม นั่นก็คือ React สิบสามเปอร์เซ็นต์
Pegasus สี่สิบเอ็ด เนี่ย เปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นโฟม React X
อ่า เป็นชื่อใหม่
มันต่างกันยังไงคุณสา
เติมตัว X เข้ามา จริงๆก็คือในส่วนของสเปคเนี่ย เราทราบแค่ว่าอ่ามันเป็น Energy return ที่ดีขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากตัวเดิมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ Don't waste your energy ในการผลิตด้วย ก็คือลด
อ่า
carbon footprint ในกระบวนการผลิตตัวนี้ลงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โห คือลดลงไปเยอะมาก คือประหยัดพลังงานในการตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตรองเท้าคู่นี้
อ่า
จนมาถึงผู้วิ่งเองเนี่ยนะคะ
ครับ อ่า ใช่ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเหมือนเดิม รีวิวช่อง Run With Xa ก็จะต้องมีอะไรฮะ Design Ability Durability ก็คือความทนทานนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายก็คือ Performance ซึ่ง Performance เนี่ยพูดตรงๆก็คือเราเพิ่งได้รับมา สอง วันนะครับ ผมกับคุณเนก็คือผมวิ่งข้างนอกนะครับ มี outdoor บ้าง ส่วนคุณเนก็คือเป็นวิ่งในลู่อยู่ที่บ้านใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาคุยกันไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของ Design อ่า Design เอายังไม่ลงเรื่องสเปคแล้วกัน ความรู้สึกก่อน ความรู้สึกของคุณเนตอนที่ได้รับมา
มองดูภายนอกเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่ดูเรียบๆ
อืม <laughs> ดูเรียบๆใช่ไหม ดูเรียบๆไหม มันจริงๆก็คือว่ารูปทรงเนี่ยเขาเนี่ยเหมือนกับ
มันยังมีความเป็นแบบรองเท้าวิ่งที่คลาสสิกอยู่ในนั้นนะคะ
อ่าใช่ คือมันไม่แปลก ดูไม่แปลกนะฮะ
เออใช่ แต่พอมองเข้ามานะสังเกตที่รายละเอียดของเนื้อผ้า
อืม
การทอ
อืม อืม
ลูกเล่นเส้นโค้งต่างๆคือ
อืม
มองภายนอกเนี่ยเรียบ แต่ว่าแฝงไปด้วยการออกแบบที่ละเอียดภายใน complex มากๆนะคะ อย่างเช่นการทอของผ้า
อืม
ละเอียดมากก็จะมีตรงส่วนที่หนา ตรงส่วนที่บางแล้วก็ตรงส่วนที่มองเข้าไปแล้วเห็นผ้าอีกสีหนึ่งด้านใน
อืม ครับ อืม
แล้วก็ลิ้นเนี่ยจะบางลงนะ รู้สึกว่าดีไซน์ของลิ้นกับขอบเนี่ยจะบางลง
อืม ก็คือโดยรวมเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงใน upper เท่าที่คุณเอรู้สึกก็คือ upper เนี่ยเปลี่ยนเยอะเลย
เปลี่ยนเยอะ
ที่ที่พูดมานี่คือเหมือนเปลี่ยนหมดเลยนะ
เปลี่ยนเยอะใช่ค่ะ
เปลี่ยนหมดเลยจากรุ่น สี่สิบ นะครับ รุ่น สี่สิบเอ็ด เนี่ยรู้สึกว่าการออกแบบอะไรต่างๆ มันจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นทิศทางที่เหมือนกับกลมกลืนไปในทางเดียวกันหมดนะฮะ มันไม่แบบมันไม่ดูแบบเออเหมือนอยากจะจับอะไรมาใส่ หรือว่าอยากจะเพิ่มอะไรเข้ามาแบบมั่วๆหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะครับ หรือว่าแบบอยากจะทดลองอะไรเยอะๆอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้เหมือนกับว่าเขาลงตัวแล้วนะครับในของในส่วนของการออกแบบต่างๆ แต่ว่าในความรู้สึกของผมคือผมรู้สึกว่ามันมันเด่นอ่ะมันเด่นขึ้นมันเด่นขึ้นกว่ารุ่นที่ สี่สิบ นะครับ รุ่น สี่สิบ เนี่ยมันไม่โดดเด่นขนาดนี้ รวมถึงตัวของเส้นโค้งที่ส้นที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็พวกเส้นสายอะไรต่างๆ ที่ใส่ texture ใส่อะไรที่แบบเหมือนกับดูเด่นขึ้นเยอะเลยนะครับ เรามาดูที่ตัวของหน้าผ้าแล้วกันนะ หน้าผ้าเป็น Engineer Mesh ตัวนี้เป็นผ้าเราจะมองเห็นเป็นคล้ายๆตะข่ายที่คุณได้พูดเมื่อกี้ แต่ว่าตัวผ้าเนี่ยมันเป็นเนื้อผ้านะ
อื
รู้สึกจับแล้วเป็นเนื้อผ้าไหม
ม มันเหมือนเป็นตะข่ายเลยอะมันเหมือนเป็นนิดแล้วอะค่ะทุกคน
อืมอืม อืม
มันมีการทอแล้วนะ
เออแต่ว่าเขาก็ยังเป็น Engineer Mesh นะ แล้วก็ด้านในนะ
อืม
คุณเนลองแงะดูนะ ลองแงะดูด้านในมันจะเป็นผ้าใช่ไหมของคุณเนจะเป็นสีอะไร
อืม
สีเขียวๆใช่ไหม
จะเป็นผ้าสีเขียวโวลต์ค่ะ
เออของของของจะจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นผ้าเนี่ยหุ้มเข้าไปจนหมดทั้งหน้าหน้าเท้าเลยนะครับ
อืม
เห็นไหม
อืม
เออ
ที่เวลามองเข้าไปอะของคุณเนทเนื่องจากด้านในมันเป็นสีเขียวโวลต์นะคะ
อ่า
มันจะเห็นเลยเป็นผ้าสองสีซ้อนกันสีสวยมาก detail มาก
ครับ การระบายอากาศก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะในเรื่องของความสามารถเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับ ส่วนตรงกลางเท้านะครับ การออกแบบเนี่ยยังอิงตามตัวของ fit band ตรงระบบกลางเท้าก็ยังเป็นเหมือนเหมือนกับเป็นแผ่นด้านในเนี่ยลองแงะดูนะ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นแผ่นแผ่นแบบว่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
อ่าเนี่ย
คือตรงกลางเท้าเนี่ยจะมีแผ่นที่เป็นเหมือนโครงสร้างของเขาก็จะทำให้รู้สึกว่าการล็อกดาวน์เนี่ยดีมากๆ
อ่า อืม เวลาเรารัดเชือกเนี่ยมันก็เหมือนไปดึงอีเส้นแผ่นเนี่ยขึ้นมาอีกนะครับทำให้มันกระชับเข้ามาตรงกลางเท้านะครับ ส่วนส้นเท้าได้กลิ่นอายของความเป็นกษัตริย์ไหม
ฟิวมีปีกอยู่ด้านหลังแน่นอน
<laughs> เอองอนขึ้นแล้วก็สูงขึ้นนะครับ
ใช่ เนี่ยว่าไอ้ความงอนตรงเนี้ยมันทำให้เราใส่ง่ายนะคุณสะตอนสวมแบบส้นน่ะมันจะดันปรึ๊ดลงไปในเนี้ยอ่า
เออเออเออ ใช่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 ชอบเหมือนกันนะแบบส้นตอนสี่สิบมันจะเตี้ยกว่านี้ก็รู้สึกมันมันไม่ค่อยเด่นอ่ะพออย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเด่นขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ แล้วพอตรงเนี้ยคว้านลึกนะ มันก็จะไม่ชนตะตุ่มเราเลยใส่สบาย แล้วก็มี detail อีกอย่างหนึ่งในการดีไซน์ที่เนชอบค่ะ ก็คือตรง
อืม
runner loop ค่ะ เขาจะมีรูปปีกของเพกาซัสคือมันทำให้รู้สึกได้เลยอะว่าคนออกแบบรองเท้าคู่นี้เขาใส่ใจมากๆใน detail มันละเอียดมาก
อืม อืมอืมอืม ในส่วนของการออกแบบผมว่าตัวผ้าเนี่ยคือมันล้ำมากๆแล้วอยากจะทอให้มันเป็นรูตรงไหนก็ได้อยากจะแน่นตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็โครงสร้างของส้นเท้าก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะการออกแบบในครั้งนี้นะครับมาส่วน midsole กันบ้างครับอย่างที่บอกก็คือเป็น Nike React X ซึ่งตัวของโฟม Nike React X เนี่ยเราได้ใช้มาแล้วในรุ่น Infinity Run โฟร์
Four
เออใช่ซึ่งเป็นตัวแบบ React X ทั้งก้อนเหมือนกันตัวนี้ก็เป็น React X ทั้งก้อนทั้งทั้งแผ่นเลยเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าจุดที่แตกต่างกันก็คือมีอะไรฮะตรงหน้าเท้าและส้นเท้า
มี Air Zoom ค่ะ
อ่า Air Zoom ซึ่ง Air Zoom เนี่ยเป็นตัวเดียวกันกับตัวรุ่น สี่สิบ ตัว Stack High เนี่ยตรงส้นเท้าไปถึงหน้าเท้าเนี่ย drop สิบ มิลนะครับแต่ด้านด้านหลังเนี่ยจะสูง สามสิบสี่ มิลด้านหน้าสูง
โอ้
ยี่สิบสี่ มิลคือสูงขึ้น หนึ่ง มิล
อ่า
หนึ่ง มิลนะครับ
คือให้โฟม React X มาแบบเต็ม
อืม เออมันก็คือ
แบบสะใจ
เยอะขึ้นกว่าตอน React ตอนเอ่อรุ่นรุ่น สี่สิบอะ React ที่เป็น React ธรรมดาตรงส่วนของน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้นะครับในไซส์ สิบ ยู เอส ของผู้ชายนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมนะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักนะแต่ว่าพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันหนัก
ไม่รู้สึกหนัก
เออมันไม่รู้สึกว่ามันหนักเพราะว่าตัวของการออกแบบแล้วก็ตัวโฟมแล้วก็ตัวของผ้าอะไรต่างๆทำให้เรารู้สึกสบายแล้วก็ควงขาไปได้ดี midsole การ Design เป็นยังไงอ่ะการ Design ความรู้สึกที่มองเห็นเส้นสายอะไรต่างๆของคุณเนะ
เส้นสายคือสวยมาก แล้วก็มี texture ที่หลากหลายแบบด้วย
อ่า
มีเป็นจุด polka dot ตรงนี้
<laughs> เออ
แล้วก็เป็นลายยาวตรงนี้ แล้วก็ตรงคำว่า Air Zoom เป็นเส้นแนวตั้ง
เออตัวจุด polka dot ที่ว่าเล็กๆเนี่ยเป็น texture เนี่ยผมว่ามันไว้จับนะจับจับดีเลยจับง่ายเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคราบอะไรไปติดเนี่ยก็แอบแอบจะซักยากนิดนึงนะแอบขัดยากเอาโซกันบ้างนะครับเอาโซเนี่ยเป็นยางแบบเดิมยางแบบเดิมแต่ว่า Design traction มาใหม่นะครับความรู้สึกก็ผมว่ามันก็ยังคล้ายๆเดิมนะ
พื้นเนี่ยนะคะก็จะเป็นลายวาฟเฟิลค่ะ
อืม
ซึ่งเกาะถนนได้ดีเลย
อืม อืมโอเคเรื่อง Design ประมาณนี้นะครับสำหรับ ability หรือว่าความสามารถนะครับเป็นเรื่องที่สองความสามารถของรองเท้าคู่นี้นะครับถ้าเกิดถามผมนะถามผมถามผมก่อนนะเพราะว่าความเห็นอาจจะไม่ค่อยตรงกันนะครับความสามารถของรองเท้าในมุมมองของผมผมยังคิดว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่เรียกว่าเป็นอเนกประสงค์ยาสามัญประจำบ้านแล้วก็หยิบใช้ง่ายแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าคิดอะไรไม่ออกบอกเปกัสซัสอะไรทำนองนี้นะแล้วก็หยิบไปใช้ได้เลยวิ่งเพลินๆนะครับวิ่งไปเรื่อยๆก็เป็นอะไรที่มีความระบายอากาศได้ดีพอประมาณไม่ถึงกับดีมากเพราะว่าถ้าเป็นดีมากเนี่ยจริงๆมันก็คือจะต้องชั้นเดียวนะเออพอมันเป็นสองชั้นมันก็อาจจะมีอาการที่แบบว่า
อืม
เอ่อมันนุ่มจริงมันสบายจริง แต่มันก็ระบายอากาศได้ไม่ดีเท่าชั้นเดียวเออพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ส่วนโฟมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความสามารถที่ดีเขาเรียกว่าเป็น Energy return นะพอเราวิ่งไปมันก็จะรู้สึกหนึบๆเด้งๆ เวลาเราใช้งานเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เป็นรองเท้าที่ไม่มีคาร์บอน เพราะฉะนั้นเราก็ดึงความสามารถของเขามาใช้แบบในลักษณะของ springy วิ่งไปเด้งๆไปเพลินๆ ทั้งแอร์ทั้งตัวของโฟมเนี่ยช่วย support กันได้ดีนะครับ ส่วน traction ก็อยากได้ความสามารถในการยึดเกาะที่มากกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้มาเท่าเดิมก็ถือว่าโอเค ถือว่าเป็นรองเท้าอเนกประสงค์ยาสามัญประจำบ้านของผมครับ
สำหรับเนนะคะ ความสามารถของเจ้า Pegasus สี่สิบเอ็ด เป็นรองเท้าที่ใส่วิ่งแล้วสนุกมาก การออกแบบทรงของโฟมที่มาใหม่เนี่ยนะ
อ่า
มันตอบสนองต่อการก้าวเท้า แล้วทำให้วิ่งแล้วส่งตัวไปข้างหน้า
อืม
คือเนชอบความที่มัน drop แล้วก็ความที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกมิลนึงอ่ะมันเอฟเฟกต์มากเลยทุกคน
อ่า ครับ อืม
มันวางเท้าสบายแล้วมันหมันมากๆเลย
อืมอืม
ชอบตรงที่เขาใส่ใจในรายละเอียดมากเลยนะคะ ตอนวิ่งเนี่ยเนจะรู้สึกว่าเท้าส้นเท้าทางฝั่งด้านในเนี่ยจะสูงกว่านิดนึง
อืม อืม
มันทำให้เวลาวางเท้าแล้วเนเป็นคนขาโก่งอ่ะ เออมันวางเท้าง่ายมาก
อ๋ออ่า
มันไม่รู้สึกกระแทกนะคะ แล้วส่วนที่โฟมด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่าฝั่งด้านนอกตรงนิ้วก้อยเท้าตรงเนี้ยเขาก็จะสูงกว่าด้านในนิดนึง
อืม อืม อ๋อสูงกว่าแบบทะแยงเลยทะแยงอย่างเงี้ยเนาะ
อันนี้ อ่าอ่าเนี่ยมุมเนี้ยกับมุมเนี้ยมันจะสูงขึ้น
อ่ามุมนี้กับมุมนี้ อ่า โอเค
มันทำให้การวางเท้าแล้วก็การส่งขาไปข้างหน้าเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น
อืม
แต่ส่วนตัวเนต้องขอเถียงนะคะ เนว่า Pegasus สี่สิบเอ็ด ไม่ใช่รองเท้าอเนกประสงค์ มันไม่ใช่รองเท้าที่แบบวิ่งได้ง่ายขนาดนั้นน่ะมันต้องเป็นคนที่ชอบวิ่งพอสมควร
<laughs> อ่าอ่าอ่า
แล้วพอมาเจอกับคู่นี้นะ
อ่า
มันทำให้เร้าใจ การวิ่งของคุณมันเร้าใจมากขึ้น
อื มตัวความสามารถของรองเท้าเนี่ยจริงๆเนี่ยที่ที่ออกมาให้รู้สึกเลยก็คือเรื่องของ responsive เรื่องของการตอบสนองใช่ไหมครับการตอบสนองที่ดีเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของอารอบขาที่ทำได้ง่ายนะครับแล้วก็
อื ม
การดีดเด้งพอประมาณแล้วก็ลด ground contact time ได้ดีทำให้เราวิ่งล่ะมันวิ่งสนุกใช่ไหมควงขาแล้วปุ๊บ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 มันก็จะวิ่งสนุกคือมันมีความคล่องตัวสูงแต่ว่ามันไม่ได้มีตัวชดเชยให้เราเหมือนอย่างตัว
อ่า อ๋อ อืม
React หรือว่าตัว Invincible ใช่ไหมตัวนี้มันจะแบบค่อนข้างที่จะวิ่งแอบวิ่งยากนิดคุณเอก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้อเนกประสงค์ขนาดนั้น
ค่ะ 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 คือสำหรับเนน่ะ คู่เนี้ยมันใส่แล้วมันอยากจะวิ่งเลยอ่ะ มันไม่ใช่สำหรับการเดินไม่ใช่สำหรับการ training
<laughs> เออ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 ไม่อเนกประสงค์
มันออกแบบมาเพื่อคนรักการวิ่ง
เออ เพื่อคนรักกันวิ่ง
พอใส่วิ่งปั๊บมันสนุกทันที
เออ คือคือ
นั่นแหละ
Pegasus สี่สิบเอ็ดเนี่ยมารอบนี้เด่นวิ่ง
แล้วก็
เด่นเรื่องวิ่ง
สัมผัสแรกอะที่รู้สึกอะค่ะ
เออ
ก็คือ responsive จริงๆ ตรงส่วนความสามารถของรองเท้าคู่นี้นะคะ มีอย่างหนึ่งที่เนประทับใจก็คือการล็อกดาวน์ตรงกลางเท้าของเขา
อืม อ่า
มันล็อกดาวน์แน่นกระชับกำลังดีเลยแต่ปลายเท้าด้านหน้าก็ไม่ได้บีบเกินไปนิ้วเท้าอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าชนจนเจ็บ
อืม อืม เออ ส้นเท้าเนี่ยค่อนข้างล็อกดีแน่นนะครับผมเองก็มีการขยับเชือกเยอะมากนะตอนหลังเนี่ยล็อกแน่นเลยแล้วก็วิ่งรู้สึกสบายพอวิ่งไปแน่นๆนะสบายรู้สึกแน่นไปพอวิ่งไปห้าโลแน่นไปก็มาขยับอีกทีหนึ่งก็คือวิ่งสักพักอ่ะกว่าจะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรกว่าจะเข้าใจกัน
ปรับแต่งทรง
<laughs> กว่าจะเข้าใจกันเรื่องถัดมาเป็นเรื่องของความทนทาน
อืม
เออแต่ว่าเราเพิ่งได้ใช้มาประมาณสองวันเนาะแต่ว่าผมอ่ะผมเองนะครับได้มีโอกาสได้เอารองเท้าคู่นี้เนี่ยแหละนะมาบิดนะบิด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 แล้วก็ดึงตามแบบมุมตามขอบกาวอะไรต่างๆนะครับตัวของรองเท้าเนี่ยโดยเฉพาะในลิ้นด้านในตัวผ้าตัวอะไรมันก็มีจุด
เราก็
weak point อยู่นะอย่างเช่นตรงจุดที่มันอยู่ในในลิ้นตรงเนี้ยเหมือนเดิมก็คือมันมันก็ถ้าเกิดเราอย่าไปดึงแรงอ่ะมันอาจจะขาดได้นะครับตรงด้านในตัวเนี้ย
อืม อืม
เวลาที่บางคนเขาแบบสมมติว่าเท้ากว้างใช่ไหมหรือว่าแบบใส่ใส่ยากอ่ะเขาก็ต้องคลายออกเยอะใช่ไหมแต่เราก็ไปดึงดึงเยอะบางคนขาดนะด้านในอะไรก็ต้องระวังระวังนะครับแต่มันไม่ได้ขาดง่ายขนาดนั้นหรอกนะ
อืม ที่น่าสนใจก็คือเมื่อกี้เนไปวิ่งลุยดินมาแล้วค่ะ แล้วก็เจ้า
อืม
upper ตัวเนี้ยมันไม่อุ้มดินน่ะ มันไม่เกาะความสกปรก
อืม อืม
คุณสามมันจะมีรองเท้าบางรุ่นที่เวลาเราไปวิ่งดินแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว
อืม
ความดินแดงมันมาติดที่รองเท้าแต่คู่นี้ไม่เป็นเนชอบมากเลย
อืม ส่วนโฟมนะครับตัว React X เนี่ยผมคิดว่ามันมีความทนทานที่แอบสูงกว่าตัว React ธรรมดาอยู่คือเราเนี่ยเคยใช้ตัว Infinity สี่ กันมาเนี่ยเป็นปีแล้วเราสองคนเนี่ยใช้กันมาเป็นปีแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
ทนมาก
ทนมากคือตัวโฟมเนี่ยมันเป็นแบบหนึบๆคล้ายๆเป็นยางนะครับนะเวลาเรากดลงไปมันก็จะดึงดึงหนึบๆพอมันไปสแครชไปโดนอะไรตามข้างทางอะไรนะมันไม่ค่อยเป็นรอยนะแล้วก็ไม่แตกมันไม่แตกอะยากแตกยาก
อืม มันจะไม่เป็นรอยขีดขูดอะไรเลยค่ะ
เออ จะมีปัญหาแค่ว่ามันจะดูเหี่ยวๆนิดนึงเนี่ยเวลาวิ่งไปนานๆเนี่ยของผมเนี่ยวิ่งไปแล้วเนี่ยสิบโลอย่างเงี้ยมันก็เริ่มแบบย่นย่นลงมานิดนึงและตามตำแหน่งที่เราใช้งานนะครับมันก็มีมีมีประเด็นตรงนี้อยู่บ้างนะก็ธรรมดานะครับ
อ่า
ส่วนตัวของพื้นด้านล่างนะครับตัวนี้เนี่ยต้องยอมรับเลย
ก็โอเค
เรื่องความทนทานก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ตัวยางด้านล่างเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทนพอสมควรแหละแล้วก็เป็นยางรีไซเคิลเหมือนเดิมนะ มันจะเป็นจุดๆขาวๆนะครับ เล็กๆเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกรอบนึงตอนสักร้อยสองร้อยโลแล้วกันเนาะเรื่องของความทนทาน แต่ผมว่า การันตีไปเลยว่าเปกัสซัสเนี่ยคือเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความทนทานทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ โอเค เรื่องที่สี่เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่อง performance นะครับตัวของผมเอง performance ของผมนะผมเอาไปใช้วิ่งมา วิ่งตามถนนนะครับ แล้วก็วิ่งฟุตบาทด้วย แล้วก็วิ่งพื้นปูนซีเมนต์ด้วยนะครับ วิ่งไปแล้วราวๆสิบกิโลเมตรนะครับ รวมถึงในสนามส้มด้วยนะ ส่วนที่ผมชอบจริงๆ ก็คือเรื่องของการตอบสนองที่มันดีขึ้นนะครับ การตอบสนองคืออะไร ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้คือการทำรอบขานะครับ การสัมผัสพื้นที่ดีขึ้น การเด้งแบบสปริงนะ เด้งแบบสปริงตรงนี้ที่ดีขึ้นนะครับทำให้เราวิ่งแบบไหลไปเรื่อยๆข้างหน้า แล้วก็จะมีความรู้สึกคล้ายๆกับเทไปด้านหน้าด้วยนิดๆนะ เหมือนกับล้มไปด้านหน้าได้ง่าย กลิ้งไปด้านหน้าได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะลงส้นหรือว่าลงปลายนะครับ เมื่อกี้ ก็ใช้ทดสอบการ วิ่งตัวของลู่วิ่งไฟฟ้าด้วยนะครับ อย่าง ตัวอย่างของการ pace วิ่งในวันนี้อย่างที่ผมวิ่งให้ดูก็คือจะมีตั้งแต่ pace แปด pace เจ็ด pace หก pace ห้านะครับ สุดท้ายก็คือ pace ห้าสิบ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ครอบคลุมทุกๆ pace นะครับ ความที่มันเป็นประสิทธิภาพที่มันกลางๆ มันก็เลยเป็นอะไรที่ถือว่าในในมุมมองของผมก็ยังเหมือนเดิมก็คือใช้ได้ครอบคลุมหลายๆความเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะต้องไปลงคอร์ดหรือไปอะไรมันก็ จริงๆมันก็ได้นะ คุณเนว่าได้ไหมลงคอร์ด
ได้เลยได้สบายเลย
อืม อืมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีรองเท้าแข่งเราก็ใช้รองเท้าแข่งเนาะแต่วันไหนที่เราไม่ได้เอาไปอยากจะแบบคอร์ดสั้นๆ
ค่ะ
อย่างแบบร้อยเมตรสองร้อยเมตรแบบสไตล์อย่างเงี้ยผมว่าก็เป็นอะไรที่ใช้ใช้ใช้ได้เลยอะสบายๆนะครับอ่ะของคุณเนบ้าง performance ที่ใช้เป็นความรู้สึกของการวิ่งจริงๆเลย แล้วก็ประสิทธิภาพที่ได้รับมาจากรองเท้า
ความรู้สึกเมื่อลองวิ่งกับ Pegasus สี่สิบเอ็ด ครั้งแรกเนี่ยนะคะ
อืม
คือชอบมาก มันมีความนุ่ม
อืม
เด้ง แล้วก็ส่งขาของเราไปข้างหน้าได้ดีมาก แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ต้องออกแรงเยอะ
อืม
แต่ขาก็สามารถไปได้เร็วทำรอบขาได้ง่าย
อืม
นะคะ
สุดท้ายในเรื่องของ performance ก็คือเรื่องของข้อด้อย ข้อด้อยที่ที่ผมรู้สึกนะ เอาของผมรู้สึกก่อนเลยนะ คือรองเท้าคู่นี้จริงๆแล้ว มันมีความที่มันเป็น แอร์แล้วก็เป็นโฟมที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลใช่ไหมมันก็มีแอร์อยู่ด้วย มันก็เลยมีโฟมนิดหน่อย เออมันคือโฟมมันบางมากๆตรงหน้าเท้านะครับ เวลาเราวิ่งไปเนี่ยจะได้ feel ของพื้นเลย
อ่า
เออคือเมื่อวานเนี่ยไปวิ่งที่พื้นปูนใช่ไหมแล้วก็พื้นหลายอย่างอ่ะ มันก็เป็นแบบ feel แบบเหมือนสัมผัสพื้นเลย เหมือนเหมือนเปกาซัสปกติเลย ก็เหมือนเดิมก็คือว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชอบ feel ถนน ไม่ชอบ feel แบบที่มันเหมือนเหมือนไม่ค่อย cushion เท่าไหร่กระแทกนิดๆอ่ะเออมันก็จะรู้สึกว่ามันมันสถาน แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบ feel แบบวิ่งถนนแบบโดนถนน แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเท้ามันไปแบบ ปั๊บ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 ดีสนุกอะไรเงี้ยจะชอบเลยนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้รองเท้าเปกาซัสกับรองเท้าพวก cushion อะแตกต่างกันเออเพราะว่าพวก cushion ก็คือจะหนาเลยใช่ไหม
คือตอนแรกที่เนทลองวิ่งเนี่ยแล้วเนทไม่ได้รัดเชือกให้แน่นพอค่ะก็เลยรู้สึกตึงข้อเท้านิดนึง
อืม เออเออเป็นไง ตึงเลยใช่ปะ
ใช่ ตึงตึงข้อเท้านิดนึงตรงเอ็นร้อยหวายอ่ะ
ตึงขึ้นมาเลย รู้สึกมันเป็นเพราะอะไรตอนนั้น
คิดคิดว่าเป็นเพราะความนุ่มของเขาแล้วก็แอร์ซูม
อ๋อ
คือพอมันวางเท้าไปมันไม่ได้ firm ขนาดนั้นไงทุกคน
เออเออเออ
นึกออกไหม
เออ
อ่าแล้วพอเราแบบว่าไม่ได้รัดเชือกใช่มันเลยขยับหรือว่ามัน
มันก็เลยขยับขยับ อืมอืม
มันเท้ามันดิ้นอยู่ด้านใน
คือพอเท้าขยับเยอะในในด้านในเนี่ยทำให้มีอาการ เหมือนกับเจ็บขึ้นมาเลย
ใช่
ตอนแรก
ตอนแรกเจ็บขึ้นมาเลยค่ะที่เอ็นร้อยหวายเราก็เลยมารัดเชือกใหม่แล้วก็ใส่
อ่า
runner loop เข้าไปก็หายทันที
อ่า ก็คือรองเท้าเนี่ยมันควรที่จะ run in แล้วก็เหมือนกับปรับแต่งให้สนิทกับเขานะครับพอเราปรับได้แล้วมันก็คือจะดึงเอาศักยภาพของความสามารถทั้งหมดของรองเท้าเนี่ยออกมาได้ในท้ายที่สุดก็คือกลายมาเป็นประสิทธิภาพที่ดีในการวิ่งนั่นเองซึ่งการวิ่งจะให้ประสิทธิภาพที่ดีจนมีผลงานที่ดีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงจะต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกฝนกันต่อไปผมกับคุณเนเนี่ยแหละก็คือจะก็จะใช้เปกัสซัสนี้ไปน่าจะยาวๆก็ถึงปีหน้านั่นแหละจนกว่า
เออ ใช่
Pegasus สี่สิบสองจะออก
<laughs>
<laughs> สำหรับราคา Pegasus สี่สิบเอ็ด เปิดตัวที่
ห้าพันสองร้อยบา
ห้าพันสองร้อย
ท
บาทนี่คือราคาเดิมของผู้หญิงก็ดีหน่อยตรงที่ว่ามันจะมีเงาเงาสีเงาเงา <laughs> แล้วก็เป็นสีพิเศษ
ตรง swoosh เนี่ยนะคะจะเป็นเคลือบนะ
ส่วนของผู้ชายก็คือโอเคสีนี้นะครับจะเป็นสีที่สองนะเป็นสีที่สองก็คือเป็นสีขาวกับตัวตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแคคตัสอะไรนะ
Dusty Cactus
Dusty Cactus นะครับแล้วก็เป็นสีฟ้าอ่อนๆคล้ายๆกับสี
ฟ้าอมเขียวน้ำทะเล
ฟ้าอมเขียวอ่อนๆของน้ำทะเลนะครับส่วนของผู้หญิงจะออกแนว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
retro eighty นิดๆนะตัวนี้ก็สวยดีนะครับส่วนสีหลักจริงๆมันจะเป็นสีเขียวสะท้อนแสงตัดดำซึ่งสวยมากๆเลยนะคู่นั้น
อืมเลือกยากมากเลยค่ะเรื่องสี
แล้วก็เป็น เออใช่สีเขียวเนี่ยของผู้ชายเนี่ยรู้สึกจะหมดนะ
คือฮิตที่อเมริกามากขายหมดแล้วว่าเพิ่งวางเพิ่งวางขายในไทยวันนี้วันแรก
ฮิตมากนะครับ เออเพิ่งวางขายไปได้สองวันสองสามวันอะใช่ไหมเพิ่งวางขายไปได้สองสามวันก็หมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ลองไปส่องๆกันดูส่วนใครที่แบบว่าอยากจะ
ค่ะ
แปลกไปเลยอยากจะออกแบบเอง ก็มี Nike by You
มีไหมอ่ามี Nike by You ด้วยทุกคน
ใช่แต่เพิ่มอีกแปดร้อยบาทนะเป็น หกพัน นะครับก็ลอง ไปส่องๆกันดูสำหรับคลิปวันนี้ของผมกับคุณเนนะครับถือว่าเป็น Nike Pegasus สี่สิบเอ็ด First Run เป็นการวิ่งครั้งแรกแล้วก็มาเล่าเรื่องสเปคต่างๆมีข่าวประชาสัมพันธ์กันอีกนิดนึงนะครับในอีกราวๆเดือนสองเดือนนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับตัวของ Pegasus สี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับมาให้เราได้ร่วมสนุกกันนะครับก็คือว่าได้มีการไปพบเจอกันแล้วก็มีกิจกรรมไปวิ่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ายังบอกไม่ได้นะคุณเนคุณเนเองก็จะไปใช่ไหม
ใช่ไปแน่นอนค่ะ อยากชวนเพื่อนๆทุกคนไปด้วยโดยติดตามกิจกรรมของพวกเราได้ผ่าน
อ่า
เอ็น อาร์ ซี App นะ แล้วมาเล่นกันค่ะ มี challenge สนุกๆ
ครับ
แล้วก็มีอะไรแจกให้เพื่อนๆ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เพียบ
แน่นอนนะครับอ่ะ
ช่องทางการซื้อนะคะ ก็เข้าไปเลยค่ะที่ Nike App
อ่
อ่
และ
Nike Shop ทุกสาขาค่ะ
อ่าแล้วก็ ไนกี้ ดอท คอม ด้วยนะครับ เป็นเว็บไซต์เนาะก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับ ก็ตามนี้วันนี้ผมจากกับคุณเนะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม